ตอนนี้พอมันเจอปัญหาโควิดที่มันยืดเยื้อมาหลายเดือนแล้วนะคะแล้วประกอบช่วงนี้คือล็อกดาวน์ไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้อย่างเงี้ยรถ buggy ต้องบอกนะคะว่าเสร็จนานแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสไปเช็ครถยังไม่มีโอกาสแบบไปทำ content เนี่ยมาให้แบบทุกๆคนดูสักทีนั่นก็เลยเป็นปัญหาที่เราก็ฉุกคิดขึ้นมาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราแบบไม่สร้างมันขึ้นมาเราเปิดมันขึ้นมาอะไรเงี้ยเราทำมันเลยโดยเฉพาะเลยล่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดง สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะตามพ่อหนูนะคะ มาปฏิบัติภารกิจจาก EP ก่อนใช่ไหมคะเราทำเมียเจ้าของตลาดไปแล้วใช่ไหมวันนี้นะเราจะเปลี่ยนบทบาท เราจะเป็นเมียเจ้าของโรงงานโกดัง ที่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปเกิดจากความรักในการที่จะสะสมของ นั่นก็เลยเป็นที่มาของที่นี่ค่ะทุกคน ใครนะคะที่ติดตามไล่ดูคลิปช่องแม่หนูตลอดตั้งแต่เปิดช่องปีกว่าๆเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่หนูกำลังพัฒนาที่ดินบางส่วนที่เขาใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ของพ่อหนูเนี่ยแบ่งให้มาทำโปรเจกต์สำหรับทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราแต่งชื่อสวนสนุกส่วนตัวของลูกๆเราแห่งนี้ไว้ว่า The Jungle Park คนที่ติดตามดูแม่หนูครบทุก EP จะสามารถปฏิติดประต่อ 3 คอนเซปต์หลักๆของ The Jungle Park แห่งนี้ได้นั่นก็คือเสริมสร้างพัฒนาการลงไปคลุกดินคลุกทรายให้เขาอยู่กับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผักปลูกต้นไม้การทำไร่ทำสวนในแบบฉบับที่สนุกสนานไม่ใช่วิชาการ ส่วนที่2นะคะจะเป็น activity ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกล้วนๆฝึกทักษะการแข่งรถ BB gun เพนบอลกีฬาต่างๆ รวมถึงกิจกรรมทางน้ำผลพลอยได้เลยก็คืออยากให้กิจกรรมที่เอามาแชร์ต่างๆในช่องให้เพื่อนๆในวัยเดียวกันกับน้องอาทูได้ดูแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกันกว่าจะได้ใช้จริงก็ราวๆไม่ต่ำกว่า 2-3 ปี ทุกคนก็ถามเข้ามากันเยอะมากว่าแบบเมื่อไหร่จะเสร็จประมาณ 5-6 ขวบเนี่ยน้องก็ได้ทันใช้เล่นในวัยที่เหมาะสมแม่หนูเนี่ยปั้นดินน้ำมันเองกับมือครับไอเดียในการสร้างสวนสนุกจะเห็นได้เลยว่าเป็นพื้นที่รกๆนำทีมเนี่ยลงไป mark จุดต่างๆ ตามโมเดลที่ปั้นขึ้นมาทำเป็นเนินภูเขาจำลองเล็กๆขึ้นมาถมแล้วถมอีกเป็นเวลาหลายวันจนได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะก็ประมาณ 25 เมตรจากบริเวณต่ำสุดที่หัวหน้าคนสวนเนี่ยช่วยออกไอเดียต่างๆ ปรับแต่งความเหมาะสมเพื่อรับกับบึงที่เราขุดเพิ่มเติมเข้าไปในบริเวณด้านล่าง บึงสำหรับทำกิจกรรมทางน้ำเนี่ยมีความยาวเป็นร้อยๆเมตร สามารถใช้เล่นเจ็ตสกีไม่ก็เรือคายักหรือแม้กระทั่ง flyboard นะแล้วก็อีกต่างๆอีกมากมาย เราสร้างเป็น track นะคะ สนามแข่งรถ buggy ATV UTV อะไรต่างๆ นานา ใช้เป็นทางหลักสำหรับทำกิจกรรมที่เราได้วางแผนเอาไว้แม่หนูเนี่ยลงไปขับรถแทรกเตอร์เองด้วยขำๆคืออยากลองมานานแล้วไม่มีโอกาสจากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์ของเล่นต่างๆคำถามต่อมาก็คือเราจะทำอย่างไรให้ของเล่นทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาได้ต้นทุนที่ถูกที่สุดจะบำรุงรักษาของเล่นทุกชิ้นอย่างไรให้ถูกที่สุดจะพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆต่อไปอย่างไรให้ถูกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ที่เนี่ยมันจะเป็น garage นะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าเป็น garage modify รถ Land Rover ที่ทุกคนรู้จักกันดีคือมันต้อง modify ค่อนข้างเยอะรถ buggy เราก็คือไปทำถึงโคราชเลยอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าเราเนี่ยมี base เอาไว้สำหรับประกอบรถสำหรับ modify รถที่มันอยู่ใกล้บ้านเราที่กรุงเทพเราสามารถที่จะมาตรวจได้ทุกอาทิตย์ทุกวันตอนนี้พอมันเจอปัญหาโควิดที่มันยืดเยื้อมาหลายเดือนแล้วนะคะแล้วประกอบช่วงนี้คือล็อกดาวน์ไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้อย่างเงี้ยรถ buggy ต้องบอกนะคะว่าเสร็จนานแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสไปเช็ครถยังไม่มีโอกาสแบบไปทำ content เนี่ยมาให้แบบทุกๆคนดูสักที นั่นก็เลยเป็นปัญหาที่เราก็ฉุกคิดขึ้นมาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราแบบไม่สร้างมันขึ้นมาเราเปิดมันขึ้นมาอะไรเงี้ยเราทำมันเลยโดยเฉพาะเลยล่ะคันนี้เป็นคันจิ๋วที่เราได้มานะคะ ก็เป็น Land Rover เนี่ยซีรีส์3เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็น body แบบตัวสั้นคือจะต่างจากตัวแรกนะคะ ที่เป็นตัวแบบว่า Type เนี่ยค่อนข้างยาวนิดนึงถัดมานะคะทุกคนก็เป็นรถนะคะ Land Rover ของเราเหมือนกัน พอในตอนนี้แบบถอดออกมาจนไม่รู้อยู่ในกระบวนการนะคะกำลังแบบว่าโอ้โหเรื่องผ้าสุดฤทธิ์เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าแชสซีเนี่ยก็ชัดมากขึ้นเนาะอย่างคลิปก่อนเนี่ยแม่หนูต้องก้มลงไปให้ถ่ายทุกคนเห็นแชสซีใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็คือเห็นแชสซีค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เสียดายเงินเนาะคิดว่าแบบมีเงินเยอะหรอหรือยังไงเดี๋ยวเราจะไปฟังพ่อหนูแบบมาแชร์ไอเดียกันละกันเนาะคือเป็นคลิปที่มีคุณอาท่านหนึ่งนะคะ ก็คือมาดูสภาพรถมาดูรถอะไรอย่างเงี้ย Land Rover ว่าเฮ้ยจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยส่งไปตีราคาอยู่ที่หนึ่งมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ตีราคามาตกใจมากล้านกว่าบาทคือทำเสร็จทั้งคันเนี่ยหนึ่งคันก็ต้องมีเกือบแบบ1.8
แพงมาก
ล้าน2 ล้านอ่ะหมายถึงว่า
ไม่รวมราคารถที่ซื้อมา
ไม่รวมราคารถแล้วคือเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดพอวันนั้นคุณลุงอ่ะเขาเข้ามาตีราคาให้อ่ะราคามันถูกลงเยอะมากพอดีคุณลุงอ่ะเขาอยากจะขยับขยายสนใจจะไปเป็นนายทุนไหม
อ๋อ ถ้าเราอะมาทำที่นี่ด้วยมาร่วมนะคะร่วมด้วยกับคุณลุงเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยที่มันต้องจ่ายอยู่แล้วอะมันลดลงค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่ ใช่
จะดีกว่าไหมมันคือเป็นการลงทุนนะคะแล้วก็คือเป็นการประหยัด
ใช่ ถ้าเกิดทำ Land Rover ประมาณ 6-7 คันคือกำไรแล้ว ส่วนต่างเอารถเนี่ยไปทำที่อยุธยาเทียบกับราคาที่นี่ช่างของเราเองทำให้ส่วนต่างเนี่ยระหว่างใน 1 ปีเนี่ยทำรถ 6-7 คันเนี่ยกำไรแล้ว
คุ้มทุนแล้ว
<laughs> ก็คือได้อู่มาฟรีๆมี buggy มีอะไรอีกเยอะไปหมดเลยเราจะย้าย
คันที่3ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
base มาที่นี่หมด
คำนวณแล้วก็คือคุ้มค่าถึงแม้ว่าจะไม่มีความรู้แล้วนะคะแต่ว่าคุณลุงเขาก็อยู่ในวงการนี้มานาน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เราซื้อ garage นี้มาเพื่อที่จะทำงานอดิเรกของเราด้วยแต่ในขณะเดียวกันคือมีรายได้ไปด้วยคือแค่ส่วนต่างอ่ะมันก็ทำให้เราได้กิจการหนึ่งขึ้นมาแล้วแล้ว why not
ไม่มีอะไรที่แบบเสียเลยอ่ะก็คือเป็นการแค่ลงทุนครั้งแรกนะคะที่เหลือก็กำไรแล้วอะไรอย่างนี้นะคะพ่อลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ ใช่ ไม่บอก อันนี้ขอไม่บอกแล้วกันใบ้ไปแล้วว่าคูณไป7คันก็คิดว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวทิปมีดราม่าอีกขอไม่พูดแล้วกัน
ไม่ พ่อมีดราม่าเรื่องตัวเลขจริงๆพ่อพูดแม่ยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้ แม่หนูตีให้แล้วกันทุกคนดูจาก หลายๆอย่างแล้ว
ไม่ต้องพูดละได้อุปกรณ์ทั้งหมดเลยคืออาจจะของใหม่บ้างของเก่าบ้างแต่ว่าเป็นของแบบ
ค่อนข้างพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมใช้ห้องอบสีอะไรครบหมดแค่อุปกรณ์นี้ก็เป็นหลายล้านแล้วอะ
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือมันมีมาแบบค่อนข้างแบบครบอยู่แล้วนะคะเราคือไม่ต้องแบบซื้อใหม่เลยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะเก่าอะไรเงี้ยแต่คือมันก็คือใช้ได้อยู่สภาพที่สมบูรณ์ 90 บวกบวกเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองที่สำคัญที่สุดเลยนะคะทุกคนมันอยู่ใกล้บ้านมากๆนะคะก็คือเดินทางแค่ประมาณ3นาทีเท่านั้นนะคะก็คือสะดวกแบบสะดวกจริงๆอ่ะเข้ามาคุม QC เนี่ยได้อย่างใกล้ชิดนะคะสุดๆเลยนั่นเอง
พา R2 เนี่ยมานั่งรถกอล์ฟ
ใช่น้องก็จะชอบมาเดินเล่นแถวๆนี้ค่ะทุกคนนะทัวร์แล้วกันนะสั้นๆทางด้านนู้นนะคะเป็นกระจังหน้ารถ BMW นะคะก็เป็นรถของเรานั่นเองโดนชนไปนะคะเราก็คือมีเปลี่ยนกระจังหน้าไปพอเรามีกระจังหน้าเหลือนะคะเราก็ไม่รู้จะเอาไปไหนนะคะจะเอาไปทิ้งก็คือเสียดายเราเอามาแบบตกแต่งแบบอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เก๋ๆดีนี่นะคะเราก็มีห้องออฟฟิศด้วยนะคะทุกคนเป็นห้องแอร์นะคะไม่ต้องกลัวร้อนถ้าใครสนใจนะคะก็อาจจะรอดูผลงานของรถเราก่อนก็ได้นะคะจะมีคันต่อไปอีกเช่นเดียวกันเนาะรอจนเสร็จแล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็อาจจะ inbox เข้ามาก็ได้นะคะเราก็มีบริการนะคะมีเรือนรับรองเดี๋ยวจะบอกให้พ่อหนูราคาพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ
Yes ตรงนู้นนะคะจะเป็นส่วนที่เอาไว้ทำสีโดยเฉพาะเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ให้พ่อหนูเนี่ยพาไป walk around เดินดูด้วยกันละกันเป็นป้ายแขวน Land Rover ของเรานะเป็น station ของเราสำหรับ Land Rover นะคะถัดจาก BM เห็นไหมเวลาทำเนี่ยคือรื้ออย่างนี้เลยนะคะทุกคนเน้นไปที่เครื่องยนต์ส่วนของ body ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเราเนี่ยมีการทำสีอะไรด้วยนั่นเองเนาะตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างรอเครื่องยนต์ภายในเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอานำไปประกอบนะคะกับ body ข้างนอกเนาะเราก็จะเสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะทีแรกนะคะแม่หนูเนี่ยก็คิดอยากจะทำ garage เนี่ยในบ้านใหม่ของเราเลยคือเหมือนบ้านฝรั่งอะค่ะทุกคนคือเขาจะมี garage เนี่ยในบ้านเลยด้วยหลายๆปัจจัยเนี่ยน่าจะไม่สะดวกเพราะว่ารู้ไหมคะคือจะมีคนเข้าออกทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาเราก็แบบต้องการให้บ้านใหม่ของเราเนี่ยมีความแบบเป็น privacy มีความส่วนตัวมากๆพอคุณลุงนะคะเสนอมาแบบนี้นะคะคือมันเป็นอะไรที่ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะมากๆอยากได้อยู่แล้วไม่ต้องคิดมากจัดไปเลยนะคะก็จะมีของเล่นใหม่ๆนะคะที่เราจะนำมาพัฒนานะคะนำมาสร้างที่นี่อยู่บ่อยๆนะคะแล้วแม่หนูเนี่ยก็จะมาอัปเดตทุกคนดูเรื่อยๆเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแผนกนะคะทำสีรถนั่นเองนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างครบครันมากเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรอะพ่อ
ห้องอบสี
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอบสีนะคะเป็นห้องแบบห้องเก็บสีอะไรนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเก็บทรงเก็บสีอะไรนั่นเองเนาะสีออกมาสวยแน่นอนนะคะได้คุณภาพสุดๆที่เนี่ยมันจบครบทีเดียวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเครื่องยนต์การประกอบเครื่องยนต์นะคะประกอบแบบอะไรภายนอกอะไรอย่างนี้นะประตูกระจงนงกระจังหน้าคือมีครบหมดนะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยการทำสีแม่หนูก็คิดว่าเดี๋ยวทุกคนคงเห็นอะไรที่มันสนุกสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของรถนะอาจจะเป็นแบบว่าของเล่นอะไรอย่างเงี้ยใน Jungle Park นะคะก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เรามีฐานทัพนะคะ ฐานผลิตเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ใกล้บ้านเราสุดๆสามารถที่จะควบคุม QC สามารถที่จะมาติดตามดูแลได้อย่างใกล้ชิดการที่เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบทุกคนมันมีความสุขการที่พ่อหนูออกมาดูรถทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขมากจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย